สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กุ้งก็จะมาทดลองปลูกข้าวในถุงดำนะคะ ที่เป็นถุงเพาะปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ดินผสมที่เป็นดินปุ๋ยหมักนะคะ ที่ได้ความอนุเคราะห์จากโรงน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะคะ ของมิตรผลนะคะนี่ค่ะ อันนี้ที่เราไปทำปุ๋ยหมักกันนะคะ แล้วก็มาทำเป็นดินปลูกกันนะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะใส่ดินลงในถุงนะ วันนี้จะทดลองทำสามสิบถุงนะคะ ที่จะปลูกข้าวในถุงดำเพื่อที่จะทำเป็นชาข้าวนะคะ อายุอยู่ที่ประมาณสิบสองวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่คัดพิเศษนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ อันนี้กุ้งแช่น้ำส้มควันไม้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงถุงกันค่ะ เอาลงต่ำๆดูหน่อยนิดนึง นี่เห็นเม็ดข้าว อันนี้เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกนะคะ กุ้งจะปลูกข้าวในถุงดำเพื่อที่จะทำเป็นใบชาข้าวนะคะ จะปลูกใช้อันนั้นใส่ไปแล้วค่ะ กดลงไปแล้ว อันนี้ทั้งหมดทดลองสามสิบถุงก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสิบสองวันเรามาดูกันนะคะ ว่าต้นเดี๋ยวลำดับต่อไปว่าต้นกล้ามันจะขึ้นกี่วันขึ้นนะคะ อ้าววันนี้ก็วันที่ วันนี้ที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ห้ากรกฎาคมหกแปดนะคะ เริ่มเอาเม็ดข้าวลงเพาะชำในดินปลูกแล้วนะคะ โอเคค่ะ